สวัสดีครับ ป๊าไม่อยู่ มารีวิวน้องกันเลย รีวิวน้องกีนกันครับ เลย นี่ครับคือน้องกีนนะครับ นี่ น้องกีน นี่น้องกีน นี่ น้องอยากจับครับ นี่ เอาดิจอย น้องกีน น้องสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ กล้อง ไป พบกับเนตตี้กัน ตี้
สวัสดีครับน้อง
เนี่ย ครับทุกคน แล้วก็โจ
ไม่ได้อย่าเพิ่งกินครับ ไม่ได้อย่าเพิ่งกิน
ว่าเราจะมารีวิวขนมกันนะครับ มารีวิวอันนี้ชิ้นนี้กันก่อน นี่ครับมารีวิวกัน ก่อนที่จะไปดูกดแชร์กันนะ ตามคลิปต่อไปแล้วก็กดติดตามด้วยกดแชร์ด้วย ถ้าใครกด2ทีตีมือแตกเลยนะ การแรกก็จะเป็นการนี่การทอง กาใบนะครับกาใบ รีวิวมันตัววันน้องกินเนี่ยเป็นตัวปวดเลยป่ะ รีวิวหมดกัน ชิบ จะเกมไหมเนี่ยโอ้ ต่อเลยครับ ตั้งกล้องไว้ แล้วนะทุกคน ได้แล้วครับ มารีวิวกันเลย ตัวผมก็ ไม่รู้ครับ Oh my god โอเค เคยไม่มีอะไร มารีวิว แล้วก็มาดูน้องอีกครั้ง สวัสดีครับนาย ครับ กล่องสุ่มแล้วก็ที่ใส่เบเบดแล้วก็น้ำ ก็บล็อกมาครับ รีวิวเอ้ย แล้วก็ขอพูดอีกรีวิว วันนี้จะมา รีวิวกระเป๋าน้องเนย
พี่กระเป๋า พี่ รีวิวกระเป๋าหนูเหรอ
อันนี้ กระเป๋าไม่ได้บอกให้ผมสะสม เพื่อนๆแล้วมันก็ได้ไหมเขาก็เลยต้องถ่ายคลิปนะครับ คนว่าผมสูง มา ผมเหยียบไม่อยู่
อะไรวะมีหัวไปค่ะน้องไปเรา ที่เราไปเองมันขับอยู่ อ๋อเขาก็เรียนเนี่ยมึงมาก็ใช้โจกกูบอก
ก็มีเนื้อย่าง เดี๋ยว จะกินเนื้อย่างผมรีวิว กินแบบอร่อยอร่อย
ไปก็ได้
น้องผมก็ดูการ์ตูนอยู่นะครับ นี่
ให้ดีวีก็ได้พี่ ไป
ก็รีวิวรถครับ น้องทรายชุกหน่อยครับ
พี่ไปรีวิวของหนูสิ
ชุกหน่อยน้อง มาทุกคน มา เร็วเกิน
ผมต้องนะทุกคน
ทุกคนเกือบล้มอ่ะไปเลยน้อง
มันก็ได้ค่ะ ก็ได้
โอ้ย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  เกิดจนคน อุ้ยทำนึงนะทุกคน ผมเก็บกล้องก่อน ไม่ได้หมายถึง เก็บกล้องอย่างเงี้ยทุกคน ไปเลยน้องไปต่อเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนประตู โอ้
บวชไหม มันสวยมือ
ไม่เป็นไรน้องกับพี่หนวดให้
รถนี้ไปไหนปะ แม่รถนี้ตอนดัง
ไม่
มันแต่เช้านี้
แค่ แล้วก็ ก็จะหล่น ไปเลยไปกินเกียร์
เอาเลี้ยงผู้ชีตัวสีเขียว
ไปแล้วป่ะทุกต่อกัน ไป เราเริ่มต่อนะ มากาลุ เก็บ เฮ้ยอย่าขี้โชว์
โอ้ยใหม่ไว้
ไม่ต้องขี่ครับไม่ต้องขี่แล้วน่ารถขี่รถเอ้ยน้องน้องอะไร ขี่รถแข่งกัน
ก็ น่าจะเก็บสำหรับ
ไม่ เป็นอะไร
กับที่เหลือก็ นั่งรถก่อน
บ๊ายบาย ให้น้องพี่
ขอนั่งหน่อยครับ เฮ้ยน้องจับดีๆพี่เจ
แล้ว
เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
โอ้มันอันแน่หนูจะน้อย
บาย
นอกอ่ะ